ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็จะมา ทำคลิปวิดีโอเพื่อสอนการใช้งานตัว Google Sheet กับตัว Appsheet กันนะครับ ซึ่งหัวข้อในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ ทำแบบ ผลโหวตนะครับ อันนี้ก็จะ มีตัวผู้ติดตามช่องนะครับได้ ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับว่าอยากจะทำตัว ฐานข้อมูลในการเก็บข้อมูลการโหวตของ สมาชิกนะครับ ซึ่ง จะสามารถทำได้อย่างไรได้บ้างครับ อันนี้ผมก็ได้ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะครับ อันนี้ก็ แล้วก็เอามา อะไรล่ะมา แชร์ต่อนะครับ เป็นความรู้สำหรับผู้สนใจนะครับ อันนี้ก็ผมขอดูตัวอย่างเลยนะครับ ที่ผมได้ศึกษาและทำไว้นะครับ ก็จะให้ดูตัว ตาราง Google Sheet ก่อนนะครับ ว่าประกอบไปด้วยฐานข้อมูล อะไรบ้างนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสาม table หรือว่า สาม ตารางคือ table สมาชิกครับ ในสมาชิกก็จะมีคอลัมน์อยู่รหัสสมาชิก ชื่อสกุลแล้วก็อีเมลนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆครับ เป็นตัวอย่างว่ารหัส แล้วก็ชื่อแอดมินกขคงอีเมลก็เป็นอีเมลทดสอบ หรือว่าอีเมลจำลองขึ้นมานะครับ มีทั้งเมลจริงเมลจำลอง table ที่สอง หรือว่าตารางที่สอง ก็จะเป็นการโหวตนะครับ โหวตก็จะมีรหัสการโหวตนะครับ ชื่อคนโหวตเมลคนโหวตแล้วก็วันที่แน่นอนต้องมีวันที่ด้วยนะครับ เพื่ออ้างอิงแล้วก็ผลโหวตผลโหวตก็ เก็บข้อมูลผลโหวตนะครับ ส่วน table ที่สาม ก็จะเป็นเลือกชื่อแล้วโหวตนะครับ ในตารางเลือกชื่อแล้วโหวตผมก็จะ มีข้อมูลคล้ายๆกันกับตัวโหวตตัวนี้นะครับ แต่ ในตัว AppSheet แล้วจะต้องเลือกชื่อก่อนแล้วค่อยโหวตนะครับ แต่ตัวโหวตเนี้ย ตัวโหวตอีกตัวนี้จะจะไม่จำเป็นต้อง อ่าเลือกชื่อคนโหวตนะครับ แต่ว่าจะเก็บเมลคนโหวตเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีข้อแตกต่างกันบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูในตัว AppSheet นะครับที่ทำ ก็เข้ามาที่แท็บ Data นะครับ ผมก็นำเข้าข้อมูลเข้ามานะครับ ทั้งสาม Table ก็คือสมาชิก โหวตแล้วก็เลือกชื่อและโหวตนะครับ ในรายละเอียดต่างๆ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ พอเสร็จแล้วในแท็บที่สอง ก็คือแท็บ ของ ยู เอ็กซ์ หรือว่า User Interface นะครับ ส่วนที่ติดต่อกับผู้ใช้งานนะครับ ผมก็ได้ทำตัวติดต่อกับผู้ใช้งานก็คือเป็นแบบฟอร์ม แบบฟอร์มก็จะมีเมนูใน View มุมมองของตัว AppSheet อยู่ สี่ มุมมองก็คือ สมาชิกนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีข้อมูลตรงนี้ สามารถที่จะคลิกปุ่มเพิ่มสมาชิกก็ สามารถเพิ่มข้อมูลเข้าไปได้อย่างเช่น นางสาว จอจานอย่างนี้ใช่ครับ อีเมลก็ เป็นง่ายๆครับ ns jo อย่างนี้นะครับ แล้วก็ at gmail com แบบนี้ครับ แล้วก็เซฟก็เก็บข้อมูลแบบนี้ครับเนี่ยก็จะเข้ามาในระบบแบบนี้ ทีนี้โหวตนะครับโหวตตัวนี้ก็มาคลิกตรงโหวตตรงนี้แล้วก็ คลิกปุ่มว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยได้เลยนะครับ ในข้อมูลของโหวตตัวนี้ ซึ่งโหวตตัวนี้ก็จะมีทำเป็นแบบฟอร์มนะครับเนี่ยโหวตตัวนี้ครับก็จะเป็นข้อมูลที่เป็น เลือกมุมมองแบบเป็นเป็นฟอร์มนะครับฟอร์มแล้วก็ ตั้งค่าเป็น แบบ ให้ auto save นะครับ บันทึกอัตโนมัติ แล้วก็ auto reopen แล้วก็เปิดอัตโนมัตินะครับแบบนี้ก็ ในผลโหวตก็จะแค่ง่ายๆครับ ก็เปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะ บังคับให้เปิดเป็นหน้าแรกนะครับ ก็จะเห็นแค่ปุ่มให้ตัวเลือกได้เลยนะครับ บังคับให้เลือกได้เลย ก็จะง่ายดีนะครับ อันนี้จะไม่เห็นค่าอะไรเลย แต่จะเหมือนว่าแอบเก็บค่าอีเมลของคนโหวตไว้นะครับ ซึ่งการที่จะเก็บอีเมลคนโหวตนี้ก็จะต้องเก็บทำฐานข้อมูลในส่วนของสมาชิกนะครับ สมาชิกตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ มันถึงจะมา สอดคล้องกันกับการโหวตผลโหวตนี่ครับ สามารถคลิกเห็นด้วยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าผมได้ใช้อีเมล ตัวเครื่องทดลองทำไปแล้วนะครับ มันก็เลยโหวตไม่ได้นะครับ มันเป็นเป็นค่าห้ามโหวตซ้ำของวันนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าผมลบ โหวตตัวนี้ด้วยตัวนี้ออกนะครับ มันก็จะโหวตใหม่ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็มาดูโหวตนะครับ ผม อาอาจจะ อันนี้อาจจะต้องซิงค์ใหม่นิดนึงครับ โอเคครับ แบบนี้ก็มาดูครับ มันก็จะเข้ามาในรหัสการโหวตนะครับ ก็จะเก็บ เมลคนโหวตเข้ามาเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็วันที่โหวตคือวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ผลโหวตก็คือเห็นด้วยนะครับ แบบนี้ ก็แต่ว่าชื่อคนโหวตอันนี้ผมไม่ได้สร้างความสัมพันธ์ไว้นะครับ แต่ว่าก็เป็นคอลัมน์ที่อยากจะเก็บมาเทียบนิดนึงกับตัวสมาชิกว่าเนี่ยตัวอีเมลตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นชื่อคนก็คือนายกอไก่เนี่ย จริงๆแล้วผมก็อาจจะเก็บเขียนโค้ดเพิ่มเติมนิดหน่อยเพื่อให้มันเก็บข้อมูลนายกอไก่เข้ามาตรงนี้ครับ แต่อันนี้มันไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ก็ปล่อยโล่งไว้ก่อนนะครับ ในส่วนที่สองก็คือในส่วนของเลือกชื่อและโหวตนะครับ อันนี้ก็จะไปดูตัวนี้นะครับ เลือกชื่อและโหวตก็หมายถึงว่าจะมีแบบฟอร์มว่าให้เลือกชื่อคนโหวตก่อน ซึ่งก็จะดึงข้อมูลมาจากตัวสมาชิกแบบนี้นะครับแอดมินกขคงอย่างนี้ก่อนนะครับ พอเลือกเสร็จแล้วก็ค่อยโหวตนะครับ ก็จะ มีการคลิกสองครั้งนะครับ ครั้งแรกคือเลือกคนก่อนนะครับ อาจจะค้นหาชื่อตัวเองหรือว่าเลือกเลยก็ได้ อย่างเช่นกอไก่อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เลือกคำว่างดออกเสียงนะครับ แบบนี้ แต่เนื่องจากว่ากอไก่เนี่ยครับ เลือกชื่อและโหวตเนี่ยมีของนายกอันนี้มันเก็บเฉพาะรหัสนะครับ แต่จริงๆของกอไก่มันเป็นรหัสที่ว่า กอไก่ก็ลงท้ายด้วย ศูนย์ ดี นะครับ ลงท้ายด้วย ศูนย์ ดี อยู่ตรงไหนของกอไก่ ตรงนี้นะครับ เพราะแสดงว่าตรงนี้ก็เป็น โหวตไปแล้วก็เลยไม่ได้นะครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้น ก็จะไม่ได้ก็ cancel เพราะนั้นก็ ป้องกันการฆ่าโหวตซ้ำครับ เดี๋ยว มาดูเลือกชื่อและโหวตใหม่ก็เอาเป็นของ นางสาวจอจานนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้โหวตนะครับ ก็เลือกว่า อ่าไม่เห็นด้วยแล้วกันนะข้อมูลก็จะเข้ามาใน ตัวนี้ของนางสาวจอจานเห็นไหมครับ แต่ว่ามันเก็บชื่อคนโหวตจริงๆมันไปพ้องกันกับรหัสคนโหวตก็คือ สอง ซี นะครับ รหัสของตัวนี้เห็นไหมครับ สอง ซี ตัวนี้กับรหัสตัวนี้ แต่จริงๆเราสามารถที่จะเพิ่มคอลัมน์แล้วก็ให้มันดึงชื่อของสมาชิกคือนางสาวจอจานอะไรเงี้ยมาเก็บเพิ่มในนี้เพื่อให้มัน ไม่ได้เป็นค่าของรหัสประจำตัวของคนโหวตอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ อันนี้นะครับ ก็ ในส่วนของแอปก็จะ โหวตซ้ำไม่ได้นะครับ อย่างเช่น เมื่อกี้จอจานโหวตไปแล้วจะมาโหวตซ้ำนะครับ แล้วก็เมื่อกี้บอกไม่เห็นด้วย ทีนี้จะมาบอกว่างดออกเสียง ก็จะบอกว่าไม่ให้ไม่ให้โพสแล้วนะครับอันนี้ครับไม่ให้โหวตแล้ว เพราะว่า มีรหัสนี้เคยโหวตไปแล้วนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ระบบมันก็ค่อนข้างจะฉลาดนิดนึงครับ ผมก็ไม่ได้เขียนโค้ดอะไรเพิ่มเติมครับ ในส่วนที่เป็น ตัวดูผลโหวตนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ยู เอ็กซ์ อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็น เป็น แบบว่าส่วนติดต่อผู้ใช้งานที่เลือกเป็น ผลโหวตเนี่ยผมจะเลือกเป็นชาร์ตนะครับ หรือว่าเป็นแบบแผนผังนะครับเนี่ยก็เลือกได้นะครับว่าจะเป็น กราฟวงกลมกราฟแท่งอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จัด grouping ให้แสดงข้อมูลตามผลโหวตนะครับ มันก็จะสรุปออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ให้นะครับ อย่างเช่นไม่เห็นด้วย หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคลิกเข้าไปก็ใครที่ไม่เห็นด้วยก็จะมีรายละเอียดให้แอดมินกงจอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีรายละเอียดในส่วนนี้นะครับ โอเค ก็ในส่วนที่ของตัวแอปก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะ เข้าสู่ การทำตัวอย่างตามที่ผมอธิบายนี้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่สร้างฐานข้อมูลแล้วก็ ไปจนถึงการ กำหนดชนิดของข้อมูลนะครับ แล้วก็มาตั้งค่าแบบฟอร์ม แล้วก็มา กำหนดชนิดของข้อมูลในส่วนที่เป็นตารางข้อมูลนะครับ แล้วก็มาตั้งส่วนที่เป็นแบบฟอร์มในการที่จะให้มัน ทำงานตามที่ผมอธิบายไปนะครับ ก็คงจะต้องเป็น อตอนที่สองนะครับ เพราะว่ามันจะยาวไปผมกลัวว่า ท่านผู้ชมจะ หลุดโฟกัสไปก่อนนะครับ ถ้าฟังผมอธิบายยาวๆแล้วนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ